เก้าห้าเจ็ดหนึ่งเหรอ
ข่ายนั้นจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นในในในรอบปีนะครับเพราะว่าจริงพอสมควรแต่วันนี้ครั้งแรกเนี่ยก็คิดว่าก็อยากจะทำทุกครั้งแต่ถ้ามันไม่มีเพราะที่ว่าบางครั้งในการประชุมนั้นเกิดสามารถที่จะมาร่วมด้วยอาจจะไม่ได้มาทั้งหมดก็อยากจะให้ทุกท่านได้มีส่วนรับก็อยากจะให้เรียนรู้ได้ศึกษาได้ร่วมกันประมาณห้าเจ็ดเนี่ยได้แค่สี่ครั้งวันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะเครือข่ายด้วย เครือข่ายแจกไหมเครือข่ายแจกด้วยป่ะก็ได้แจกด้วยนะครับ ทะเบียนนะครับทะเบียนเครือข่ายนี้ ไม่เห็นว่าข้อมูลบางทีมันก็การพิมพ์กันไม่มีอะไรที่กระทบมากนะเพราะว่าเรียนตรงนี้นิดนึงนะครับว่าอย่างน้อยก็กทจหรือเครือข่ายเนี่ยอยากให้ทราบข้อมูลตรงนี้นิดนึงเพราะว่าอย่างผมไปที่ฉะเชิงเทรามาเนี่ย ผมเรียนนิดนึงเลยว่าทางสถาบันก็ดียกเว้นปราจีนที่มีอะไรไม่ต่างมากมากมากกว่าเรานิดนึงสระแก้วไม่มีอะไรเลย ก็คือเขาใช้คำว่ามันอยู่ในโมดูลห้า นะโมดูลห้าซึ่งโมดูลห้านี้ชื่อมันก็คือโครงการผันน้ำก็อยากจะเรียนตรงนี้ว่าถ้าท่านสนใจท่านก็สามารถลงทะเบียนอย่างที่ว่าได้นะครับตรงนี้จะไม่มีปัญหา
เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ทำไมประชาชนถึงคัดค้าน เพราะว่าข้อมูลไม่เคยมีครับ แล้วข้อมูลที่ออกมาสารพัดออกมาข้อมูลแต่ละอย่าง ของนครนายกข้อมูลที่มานครนายกคือมาขุดคลองขุดแม่น้ำกว้าง สองร้อย เมตร ลึก แปด เมตร
การรับฟังความเห็นของประชาชน เกี่ยวกับเรื่องการบริหาร